สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอลิอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับพ่อแฝดน้อยครับ
เอ้า สบายดี สบายดีพี่น้องเนาะ
มาหาไผมื้อนี้พ่อแฝด
มาหาทางร้านพ่อตู้พายเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้
หรือว่าพ่อเฒ่าพาย
ขุนช้างบ่
<laughs> มาหา ขุนช้างพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขุนช้าง
โดย โดย จังใดก็
ขุนช้างหรือขุนแผนนี่
ฝากช่องพ่อน้องแฝดน้อยอีกคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ เดี๋ยว
ขุนช้าง ขุนช้าง
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยว แม่น เฮาสิเข้าไปพบพ้อกับพ่อเฒ่าพายกันเลยเนาะ
โดย โดย
ว่าเมียเรากลับมาแล้วหรือยัง หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งกันเนาะ ไป อยู่นี่ก็คือเป็นพะลานขี้หินได้นี่ หรือปูนบ่นี่
ปูน
โอ้ โอเค โอเค พี่น้อง ไป
นะ
ถามประตูก่อน
บ่แม่น บ่แม่น เอากระผักแพวนี่โถ ต้มซั่วไก่ก็คักได้
หำบ่แข็งบ่ ผักแพว
ฮะ
เกี่ยวกันบ่
มันสิเป็นหยัง
บ่เกี่ยวบ่พ่อเฒ่า มีหมู่เฮาว่าผักแพว กินผักแพวแล้วหำบ่แข็งว่ะ
<laughs> บ่เลย
โอ้ เอ้า สบายดีพ่อเฒ่า
สบายดี
สบายดี
มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อเฒ่าอยู่ผาสะโลง อยู่ข้างเฮือนเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
วิวทางหลังเป็นต้นกล้วย คือวิวดี
เปลี่ยนบรรยากาศบ่
แม่น มาธรรมชาติเนาะพ่อเฒ่า
ครับ
โดย
เหงาบ่นี่
บ่ได้เหงาเลย
คือบ่ยิ้มบ่หัวใช่ดอก
ยิ้มคือกันแหละเนาะ
โอ้ ยังบ่ได้กินข้าวอยู่เนาะ
เออ ก็ตัวนั้นแหละ
จบคลิปตัวนี้แล้วจังกินข้าวเนาะ
เออ
ท้องฮ้องแล้วบ่จักนี่
ก็ยังบ่ได้ฮ้องบ่ได้แหละ
มันฮ้องจ๊อกๆๆๆเลย
ยัง ก็บ่ กะกินไปด้วยหนึ่งเนาะ กินก็กินนั่น ปลาแห้งมันก็บ่มีวิตามินปานใด
กินปลาแห้งบ่มีวิตามิน
กินผัดแจ่วก็บ่ได้ตำ กินโลด พี่กินโลดได้ อันนั้นตำแจ่วตำจุมันก็มีเหือมีแฮงเราเผาให้
โอ้ ติดตัวพี่น้องเนาะ
แม่น
สิบ่เผาบ่ เว้าปานนั้นน่ะ
ทางด้านอันพ่อเฒ่าพายนี่ก็กินฮอดเด้นี่เนาะ โอ้ ผักเด้อพ่อเฒ่า ผักไผ่เด้อหาแม่นบ่
แม่นบ่
แม่นบ่
ช่วงไปทุกทีแล้วเจ้านี่
จังว่า
บ่ได้เก็บไปนึ่งบ่
กินได้บ่พ่อเฒ่า
เขาผักไผ่นี่เขานึ่งแล้วแต่เก่ามันแม่นนะ
แม่น
แม่นแล้วก็ได้แล้ว
บ่ ผักไผ่เคยกินได้ แซ่บได้กินแบบว่านึ่งกินกับป่นปลา
แล้วจะใช้คำว่ามีผักขาด เฮาผมเพื่อนตู้หดนี่บ่อึดได้ผักขาดนะ เราบ่ได้ไปนะ เราเว้าเลย
ผักคาด
ผักคาด
ผักคาดนี่
กินเป็นบ่ผักคาด
เป็นอะไรแบบบ่อ้อมใส่เขียดใส่กบ
อันนี้ผักคาดล่ะนะ
นี่บ่
บ่แม่น บ่แม่น
แม่น
บ่แม่น
ผักหยังซะ ก็ผักคาดล่ะนี่
ผักแบบใดผักคาด
ผักคาดล่ะนี่
มันก็สิเฮากินกับตำบักหุ่งชิ้นขึ้นจักหน่อยเนาะ
เออ นี่ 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 นี่
บ่แม่น ไปสิกินได้จักเทื่อ
นี่เด้
ผักคาดบ่
คาดล่ะนี่
นี่
เอาไปสั่ง
ลองมึงดู กินมึงดู กินได้บ่
แม่นแล้วนี่แม่นแล้วแม่นความบ่บอยแหละ
โอ้เฮาเลยเกี่ยวให้แต่งัวได้เฮาว่าหญ้าได้เนี่ย
ปาโต
มันเกิดทั่วทีปเนาะ
อ้อมใส่เขียดใส่กบนี่คัก
มึงดูฮะ
กินกระตำมะฮุ่งก็ยังได้
แล้วตามเถียงนาชีวิตเถียงเมีย
ก็แม่นล่ะฮะแม่นความเรา
บ่บอยเคยกินบ่
อ้าว
เว้
อ้า
นึ่งจ้ำ
ารีบบ่
ว
แจ่วก็แห้งคักเนาะ
กินมัน
หึนนี่นี่บ่ลี
พื้นนั่นแล้ว
บ่เคยกิน
จะว่าอ้อมใส่เขียด
บ่แพ้ก็บ่เคย
อ้อมใส่เขียดใส่กบนี่คักผักขาด
เคยออมจะเครียดบ่
เอาแต่หอย
ใส่หอมใส่ห้อยก็ได้
ใส่หอยอ้อมใส่ได้บ่
เป็นได้บ่เฒ่าเวลาเจ้าไปอันนาน่ะแม่เฒ่าเว้านำเจ้าดีอยู่บ่
บ่ได้เว้าเด้อก่อน
เราบ่เว้านำซ้ำยังบ่เว้านำเรายังแอคอยู่
ยัง เพราะ <laughs> ยังว่าแล้วแองแล้วเนาะก็ไป นำลูกนำเมีย
อย่าลาวเนาะ
แต่ว่า
อย่าละเรื่องของข้าเจ้าเนาะ
เว้าง่ายๆเจ้าบัดไปนอนนำเมียเจ้าพุ่นบ่
ทำนองนั้นแล้วพ่อเฒ่าว่ะ
นอนนำเมียแหละ
ปากบ่ปากก็อย่าแล้วพ่อเฒ่าว่ะจังไดก็สินอนนำเมียพุ้นไปที่บ่พ่อเฒ่า
คำเพิ่นเว้าก็เว้าเนาะเพิ่นบ่เว้า
อ๋อ
เพิ่นเว้าเฮาก็เว้านำเนาะ
แล้วก็อย่า ก็เว้าแหละ
แม่นเฮาบ่ได้ให้ได้เครียดเพิ่น
เพิ่นว่า บ่
แม่น แต่ว่าเจ้าก็ชื่อลาบชิ้นไปชูเพิ่นกินน่ะนะมาแม่เฒ่ากินลาบชิ้นลาบหยังอะนะ
โอ้ถ้าบ่เฒ่าไปอันนั้นเฮาต้องได้ซื้ออาหารไปฝากเราได้บางเทื่อเนาะ
<laughs>
แม่นแล้วเกี่ยวข้าวเด้
เกี่ยวข้าวเนาะ
แม่น
ไปถ่ายตอนเราเกี่ยวข้าวเอาบ่เฒ่า
แม่น เดี๋ยวไปถ่ายแล้วก็ซื้อลาบชิ้นบ่ซื้อแบบกับข้าวไปสู่แล้วกิน
แม่นเพิ่นฮ้อนบ่บ่เฒ่า
เขา ที่พอได้กินอยู่ดอกเขาเนาะ
โอ
มีแต่ว่าเพิ่นฮ้อน
้
คักบ่กินเพิ่นฮ้อน
ก็ คักอยู่แล้วเนาะ
โอ้สุดยอดได้น่ะ
กัดมันพริกดิบ
ดิบจ้ะ
โอ้อยากกินข้าวแล้วได้เบาหลีกะเนาะ
<laughs>
ท้องมันว่างบ่ได้เด้เนาะบ่เฒ่า
อืม
เมื่อยได้ไปเนาะ
โอแพทย์ก็สิอยากอยู่ได้นี่
มันแม่นมัน11ปลายโมงแล้วบ่เนี่ย
จิเที่ยงแล้วพ่อเฒ่าเอ้ย
น่าเห็นบ่มันก็ยาวแล้วเนาะ
สมมุติว่าบ่เฒ่านี่ ยังหนุ่มนี่คือสิไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้วเนาะพ่อเฒ่า
แน่นอนดิ
<laughs> จังว่าเนาะก็บ่เคย
แต่กี้บ่เฒ่าเป็นคนแบบหั่นแห้งบ่
บ่เว้าความรับจ้างน่ะทั่วเบิด
โอ
แถวเฮาแถวสระบอกสารวันเนาะ
้
แสดงว่าพ่อเฒ่าไปหลายแขวงแล้วแม่นบ่นี่
แถวตะแคงแห่งไปดู
อื
ไป
เฮ็ดหยังน่ะ
ม
สมัยคราวนั้นนั่นพวกอันบ้านหาดน่ะเขาเจ้า น้ำยาเสพติดนี่แหละ
โดย
ปลูกชา
โอ้
คนเขตนี่เต็มอยู่พุ่นแหละเนาะ
โดย
แล้วก็บาดเบิดต้นนั้นแหละก็เลื่อยไม้ไถกบมาแล้ว
อืม
ทางสารวัตรนี่ก็ไปอยู่เรื่อยได้รับจ้างนะ
โดยโดย
เลื่อยไม้นะจะมารับจ้างตลอดเกิดเป็นคนสั้นนี่
โดย
ก็ มันก็ม่วนอยู่เนาะอยู่บ่ได้นะเคยไปเนาะ
อ๋อ
กูมือนี่ก็ยังเลื่อยได้อยู่
ตอนเฮายังหันยังแห้ง
ได้เลยครับมันบ่มีผู้พาเรื่อยอยู่กับมือนี่เนาะ
โดยโดย
เลื่อยแบบนี้บ่
แต่กี้ก็แน่นี่แล้วเนาะ
อย่าแล้วเลื่อยแง่งๆๆๆเนาะทุกมื้อนี้
อย่าเลยมีแต่เสียง มีแต่เสียงดังนั่นแหละเนาะ
อืมยาไปหลังรถ
มีแต่เสียงแอด
แต่กี้เพิ่นเอาเลื่อยต้องเลื่อยสองคนใดไม่
เลื่อยสองคนนั่นแหละเลื่อยยาวๆเลื่อยแช่ก็จะเว้า
เดเชล
เลื่อยแช่นั่นแหละ
เวลามันเจิดกะ หาขาวควายมาบิดจิ๊บจิ๊บจิ๊บเลย
<laughs> เออ บ่อันมันก็แม่นแล้วมันขึ้นมาลงเนาะเขาก็แน่แควแล้วแม่นบ่เขาไหว้แล้วบิด
แม่นบ่ โอ้บ่าวโอลิฮู้ได้บ่าวโอลิเคยเลื่อยได้
โอ้ยตะกี้
มันฝืดกับน้ำยอด
เออคำมัน
แม่น
แบบว่าไม่ชาติเนาะตะกี้ไผจะเคยเลื่อยไปชาติ
มันเป็นยางว่าบ่เนาะ
มันเป็นยางมันเหนียวกูมือนี่มันได้ยัง
พืชเนาะ
มันฝืดแม่น
พื้นเขาก็หยอดน้ำมันทา
แม่น
ไม่ชาตินะ
โอ้
เคยเลื่อยบ่ตะกี้มาชาติ
ตะกี้ โอ้ เคยก็วางมันสิเบิดไม่กุ้งตะกี้มันสิบ่อึดแถวนี่เนาะ
อืม
มานี่พอดีต่อ
เดี๋ยวนี้ยังมีไม้มีตอกอยู่บ่ไม้โตนี่
เมียนี่เบิดเบิด แต่ไม้ยังก็ยังบ่มีไม้เปื่อยไม้ปลายก็เฮ็ด
เบิดเลย
ได้เบิดเฮือนชานเนาะ
ไม่เปื่อยไม่ไป
ไม่เชือกอะนะเขายังเฮ็ดเสาเฮือน
ไม่เชื่อ
ซุมื้อนี่
เออนาทีแล้ว แต่เขาเลื่อยก็ยังได้ไม่เชื่อกัน
ถ้าเป็นไม้ตะบอกตะแบงเนี่ยประตูคักบ่
ไม้ตะแบงนี่ก็เป็นแป้นเป็นหยังก็คัก
แป้นบ่
แป้นมันปวกบ่จะเฮ็ดได้มันตะแบง
อืม
เอามากุบก็คักเนาะ
คือไม้ตะแบงก็ไม่ซ่านมันดีกว่าไม้กุงนะ
โอ้
มันจะแข็งเนื้อแข็ง
เนื้อมันดีกว่าบ่
มันแข็งเนื้อแข็งมันแบบมันจะจำไม้ห้าวก่อนได้
อืม
เขตห้าวบ่มีเนาะไม้ห้าวเนาะมีแต่พูด
ไม่ว่าก็คักเนาะ
ก็คักอยู่ไม่ว่าไม้
มันดำคักเลย
ดำมันแล้วไม่ว่า
คักบ่แม่ว่า
คัก
เฮ็ดหยังคักเฮ็ดหยังคักนี่วะ
เรื่อย เฮ็ดแป้นนี่ยังก็ได้
แป้นก็เย็นเนาะ
เออ
แป้นเย็นนั่นแหละแป้น
แข็งได้ไหมว่า
มันไม่แห้งคักนั่นแหละ
ทำไม้จิกได้ไม้จิกคักได้เฮ็ดแป้น
ดำคัก โหไม่จิกมันเพื่อสิหาอันตัวมันบ่ป้องเนาะ
แต่ว่าส่วนยากมันสิบ่ค่อยปลอดไม้จิกนี่
เออก็น้อยนัก
มันมีแต่ป้อง
แม่น
ไม้แดงก็เฮาเอา
แต่ว่าไม้จิกนี่ไปแข่งไว้นำกันรถตากฝนตากแดดบ่มีดอก
เออบ่แล้ว
มันแข็งเลยได้หมอนี่
แข็งเลย
โหไม่จิกมันก็
บ่คือไม้ตัวอื่นเด้
ราคามันก็ลองมันไม่ดูพุ่นเนาะ
ว่าพื้นแป้นนี่ ประตูไปเห็นอยู่พังนั่นเนาะ
อืม
ไม้มิก
อืม
ไม่มิกธรรมดานี่นะ
งามเป็นงะไม้มิกเขาปลูกนี่แหละ
โอ
มันเป็น้
ไม้โยคะ
ไม่บ่มันอยู่ค่ามันบ่ได้คือไม้มิกได้
ต่างหากเนาะ มันต่างหากเนาะ
มันต่างหากหมอนั่นนี่ไม่ ตะกี้เขาว่าเอ้ยเอ้ยหิบลกทิมนี่ในพายนี่
อืม
บาดไปเกี่ยวมันมาเป็นหยังมันใบอยู่ค่าเขาใบอยู่ค่าเนี่ยใบหนึ่งหล่นลงอันน้องแล้วปลาน่ะ
แม่น
ตัวนั้นมันขิวได้
ตายบ่
มันบ่มามันขิว
อืม
อันนี้ไม่มิกบ่เป็นหยัง ตะกี้แท้บันแสนมืดมันอยู่ขาว่ามิกธรรมดาเฮ็ดแป้นบ่ได้เว้าเรียบมามาก
แข็งบ่ คะแนนบ่ให้มันถึงผลบ่
เออเขาได้มาถึงผล เอาเฮ็ดแป้นปูนี่อุ้ยงามเป็นงาม
คัก
ซ้ำเอาเทียนขายหุกโลด
เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
ในลำหนึ่งนี่เขาเฮ็ดเฮือนี่ 2-3 ปีได้เฮือน่ะ
ยังบ่ได้เพ
ร้านชายเอาเมื่อรถแยงพวกนี้นี่เฮือลำนั้น
โอ้มือหาปลาบ่
เออเอาบ้านรถแยงเนาะของบ้านป่า
โดย
สีทองนอนแยง
เออที่ทองนอนแยง
บ่บ่อยฮู้จักได
ชุยเด้
โอ้ย
ร้านซ้ายไปเอาเบียร์อยู่ผู้ชุยเขาเอิ้นชุยจะขึ้นนี่เด้
สุย
โดย
บัตรจะคืน
เออ
จะขึ้น
พูดแล้วนับแต่
เบาหลิยังบ่เคยไปสู่จักเทื่อใด
บ่นั้น โอ้ยเขาเที่ยวเขาท่องเที่ยวขนาดใด
บ่เคยบ่แผดจ้ะ
อืม
อืม
ว่างๆต้องไปชุยแล้วเนาะ
คันมันจะดีพู
บ่แม่นเนาะ
เจ้าว่าปานน้องเป็ดผู้บ่จัก
มัน
คันชูเห็นนะ
มันใหญ่บ่หรือมัน
ก็บ่ได้ใหญ่
กว้าง
กว้างบ่
ก็มัน ก็อ้างคอแนบุ่งเนาะ
มันกว้าง
น้ำน่ะพุ่นคำมันทั่วคักฮอดโคกหินแก้วบ่ได้น้ำมันได้
สุดแสงหูแสงตานะ
ทะเลลาวเลยเนาะ
ฮะ
เป็นทะเลเลยเนาะ
โอ้ยก็ทะเลเลยเนาะหากทางลึกนี่บ่ลึกเท่านี้ดอกบ่เท่าบักเขาดอกเพราะ
อืม
ห้วยบักนี่ก็กว้างแล้วเนาะ
นั่นมันเป็นบุ่ง คนบักนี่ก็บ่กว้างบันไดแต่ว่ามันลึก
โดยโดยโดย
สายป้านก็มันลึก แล้วก็ความสูงนี่ก็บ่ได้ยอกได้บักนี่50เมตรบ่ได้
อืม อืม
อ๋อแบบอันจากอัน หน้าน้ำลงบ่
บาดมันเป็นคันแท้กับประมาณ30หรือเท่าไรเขาไล่ลงมาแต่พื้นดินเขาจกลง จกวิทย์เนี่ยโคข้อนี้เฉียนลงจกอีก3แม่โค ให้มันวิทย์บ่อนแม่บ่อนแมงนี่ถ้ามันได้สิอยู่เนาะ
โอ้
บ้านนี้เขาก็ตั้งกันเจือนนี่แบบเฮานี่
โอ้
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ จังว่าบ่มีติงบ่มีหยังป้านกับป้านยามเดือน11เฮามันสิบ่ขาดบ่ โอ้ของวิชาญี่ปุ่นเนาะนี่พอด้ามเขาเรียนจบ
โอ้ญี่ปุ่นบ่มาเห็นนะ
ญี่ปุ่นแล้วนี่
โอ้เรียนจบมาแล้ว
อ้าวของญี่ปุ่นเนาะ
เขามาเห็นในพายบักให้หยังเฮ็ดไว้หยังอันนั้นน่ะ
ญี่ปุ่นได้ฮะ
เฮ็ดไว้หยังไปเก็บน้ำบ่
เก็บน้ำเห็นหน้าแซงของมือนะเขาก็มอบให้ลาวเขาแล้ว
อืม
ปีนั้นนี่
มันมาขุดเอาหินบ่
ตัวนั่นนี่ก็ ส่วนก็หลายกับตัวนั่นแหละมันจะเห็น
แม่
เพราะว่ามันมาเฮ็ดซื่อๆบ่เฮ็ด
น้ำป่าน้ำดงมันก็พุนมันก็จุด
ก็ต้องมีผลประโยชน์อย่างอื่นนั่นล่ะเราก็บ่รู้เนาะ
ผลประโยชน์แล้วมันจะเห็น มันเหลือทุนมาแล้วมันจะเห็นนะ
น่าจะเป็นแบบแร่ธาตุเนาะ
แม่
เพราะว่าในลาวนี่แร่ธาตุพวกแร่เงินแร่ทองเหลืองทองแดงแร่ทองแร่คำหลาย
หลาย
อันนั้นมันไม่ได้เว้าอะไรแต่กี้นะไผ จิบต้องได้เนาะ
ความมัน
ความเพิ่นฮ้อนเพิ่นเก่ง
ความขลัง
อันวัตถุมันก็มีวัตถุแล้วก็ต้องมีผีเผาคนน่ะเนาะ
แม่น
เขานำบริยานแหล้วพวกนี้
แต่ว่ามีอันถ้ามีอันแบบของมีค่าเลยมันต้องมีผีเผา
มันจะเห็นได้ฉันมันบ่เห็นดอก
อืม
บักเฮาเนี่ยกับลำพูนี่เป็นที่24 ล้านเหรียญเนาะไล่หันแล้ว
24 ล้าน
24 ล้านเหรียญ มูลค่านะ แรงงานคนปีน่ะคือว่า มื้อหนึ่ง 6,000 บ่ตอนนั้นวางใน 6,000 กีบเขาเลยแหละ
อืม
หักคนก็เฮ็ดแล้วเนาะคำอยู่ใดอันอยู่ในอัน บ่อนตอกเล็กก็ได้แต่เล็กแล้วมาคนลาวเฮา
อ๋อ
เอาตลอดนะ บ้านในจู้เฮ็ดแนวใดก็กินแนวนั้นนะ แต่อันไปเห็นคนลาวคนลาวบ่มีไปลักเครื่องมันเนาะ มันทันได้บ่แหละกะยาเพิ่นแล้วเพิ่นบ่มี
มันให้
<laughs> มันว่าญี่ปุ่น
อื ม
อ้าวเพิ่นบ่มีเพิ่นยังเอาเนาะ
อืม
โหดู
ใจดีแล้วญี่ปุ่น
ใจดีเด้
ใจดีแล้ว โอ้โตรถตายเป็น 40-50 คัน
อยู่หั่นนะ
เอ้า มันบ่แม่น รถ 200-300 เนาะ ขนดินน่ะ ตายแล้ว
โอ้ ขนดิน 200-300 บ่ มาขนดิน
อ้าว ซั่นนั้นมันสิแล้วเนาะ
พ่อเฒ่าก็ได้ไปเฮ็ดอยู่บ่
จักปีแล้วพ่อเฒ่าคิดว่า
อันนี้นะ หลายปีเติบ มันก็อยากลืมเลยเนาะ
เป็น 20 30 ปีแม่นบ่
ยังบ่ฮอดดอก
ตอนนั้นนี่พ่อแพทย์มาเล่นอยู่ในบักนี่
เออ
เห็นรถ
เขาแล้วปีหนึ่งแล้วเขาก็
เปิดบ่
เปิดเลย อะไรมา คำเจ้าจื่อ ปีนั้นน่ะเปิดกว้างขนาดใด บ้านเหล่าหนองไฮไซของ
พ่อแพทย์ก็ได้มา
แต่เขายังน้อยนะ
ฮะ
เขาเก็บเงินกันขี่รถไถมาว่าเล่นห้วยบัก
เออ
เวลามีสงกรานต์นะ
ปะ
แม่น
ปีแต่บิดแล้วมันดังแฮง
มาแล้วมีคนเสียชีวิตในนั้นแหละ
ในปีเบิ่งเสียชีวิตนี่ปี 43 44 ได้คนหลักสามนี่
แม่น
เป็นหยังน่ะ จมน้ำบ่
กับคนปากซอง
จมน้ำ
เออ
อันแม่นหมอนั่นน่ะ หมอปากซองเด็กน้อย ประมาณ 10 30 ปี เล่นอยู่พุ้นบ่คัก เพิ่นเป็นคนรวยเนาะ แม่ก็พามา มาจอดรถไว้ หมอก็ลง บ่รถก็จมเลย และ
มีเพิ่นมากอมบ่
ก็สิมีส่วนบ่หรือว่าแนวใด
บ่ดอก มันแบบว่าเด็กน้อยมันบอกบ่ฟัง
บ้านนี้
น้ำใหญ่
มีคนหนึ่งอีก บ้านหลักสามบ้านนี้ พากันโดดอันนั้นเนาะ โดดบ่อนเพิ่นเฮ็ด
โดย โดย
สิเป่งน้ำมันเด้
โดย
จมลงเลย ค่ำพากันมางมก็เห็นนั่นน่ะตาหน่างของมัน เขาเฮ็ดน้ำไหล เขาเฮ็ดตาหน่างไว้ได้
โดย
ถ้าแม่นว่ามันมีตาหน่างมันก็ซอดออกพุ้นแหละเนาะ <laughs> จักสิตกไสแหละ
อ้าว น้ำไหลแล้วมันขึ้นมาบ่ได้ บ่จักมันโตลงแล้วนะ น้ำมันไหลทางพื้น
อ้าว ก็ไหลเขาจะเปิดเนาะ
แม่น เพิ่นระบายน้ำนะ
ท่อน่ะจักสิส่ำใดแล้ว
เพิ่นระบายน้ำ
ความแฮงมันบ่ได้หยอกนะ เจ้าจึงบ่อยู่เนาะ โตนบ่โตนใกล้ๆ ปากมันน่ะ
แม่น มันจูบมันลุมเขาเด้อ
ว้าย มันลุมนะหั่น บ่ว่านี่มีได้เฮ็ดแท้น่ะ มันสิแม่นแต่เจ้ากะคนเมื่อยแล้ว แล้วเล่นสงกรานต์เนาะ โตนขึ้นโตนลง บ่โตนใส่ใกล้ตุลุบลงหั่น มันก็ดูดลงหั่น เพราะว่าเงือกเอาไปกิน ว่า แต่มันบ่มีดอก ว่าไปแหละ
มันแบบว่าบ่ระวังน่ะ
คำหมอปากซองนี่เนาะ ปากซองมันก็จะคืนวันหนึ่งนะ
โดย
พากันเล่นอยู่เบิดแถวอัน ไปฮอดดงดอกดงลิง ไปฮอดอันหนองปลาผา ยังบ่คักไปนะแม่พ่อ พาเฮาไปอันบักแน่
โดย
มาแล้วก็
มีเงินบ่
อ้าว ของลูกเฒ่าแก่เนาะ ขี่วีโก้เพิ่นมา
ขี่วีโก้
มาแล้วก็พ่อแม่จอดรถก็ลงไปโลด รีบๆๆ ไปเลยแล้ว
รถวีโก้ รถวีโก้ตะกี้ไผสิอยากมีง่ายเนาะ
ปาดโต มันยังหายากแหละ
10 ปีละ
10 กว่าปีพอละ ปีนะ
บ้านเฮายัง
นี่เปิด ขี่รถอีต๊อกไป เปิดบ่แฮงนี่ เปิดน้อยๆ ตะกี้นี่มันคนกับคนอีหลีได
คนหลายเหรอ
ยามมื้อแลงนี่มาสุดคันผายเนาะ ทางพี้ก็สุด บ้านนี่
ประตูไปเที่ยวบ่อยอยู่บ่
เที่ยวอยู่หาเที่ยวไปแต่กับร้านน้องหาเนาะร้านหมู่นี่แหละโตเพิ่นบ่มักปานใดนะ
บ่เท่า พ่อเฒ่ายังว่าใกล้เนาะจะไปยามใดก็ได้มันเลยบ่คือตื่นเต้นบ่ตื่นเต้น
เออบ่คือตื่นเต้น
แม่นย่างลัดไปโลด
ยังรับบ่ลดเลย
หาปูหาปลาก็ไปเรื่อยๆ
คือเจ้าไปเที่ยวเดินแปนนี่นะ
ไปปะเลาะไปแค่น้ำอีกนะ
แม่นบ่
เดินแปนไผอยากไปเที่ยวเนาะมีแต่ สาวยื้อไหน
คันจู ขี่รถไปกะ
ไปทางนี้บ่บ่อย
ป้อมนี่กะจูหนึ่งอันเก็บรถน่ะเด้เก็บปีรถนะ
โดยโดย
รถจักร จักเท่าไรแหละปีนะรถไถรถยังเก็บมาแล้วจูเข้าปัญหา
รถ
คือสิได้หลายเงินเติบไหม
ไถรถจักร แม่นรถไถ 10,000
อ้าว ตอนนั้นน่ะบ้าน
รถจักร 5,000
บ่หลายก็บ่กุ้มขายบ้านนี้ปลดจะสิเปิดในเมืองเอาได้
เพราะว่า
กูมื้อนี่คือบ่มีคนเปิดนะ
ปีแรกนี่ก็เปิดทำบ่หลายปานใด
เมื่อ
แม่น
พวกเพิ่นแบบว่าก็ต้องข
ว่าบ่ได้เปิดวางโควิดนั่น
อกำลังจากเมืองน่ะมาป้องกันเนาะ
ก็กำลังกันกองร้อนน้ำบ้านน่ะเมืองน่ะมันบ่มาดอกมาก็เป็นวิธีแหละเนาะ แต่ว่านี่เขาว่าจังซี่นี่เพิ่นเปิดมาน่ะ เมืองนี่มันจะเอาจักล้านนี่10 ล้านหรือเท่าใด เอาน้ำเจ้านี่จะเปิดนี่ เจ้าก็เก็บหลุดเก็บหยังแล้วบาดนี่เนาะ
โดย มาให้เพิ่น
ให้และอันส่วนตัวกลุ่มเพิ่นน่ะ ในนั้นได้
จักสิเสียจักต่อเพื่อจะได้เฮ็ดเนาะ
แม่น
เอาไปมาจนบ่เหลือ
บ่ได้เดือหยัง
พวกอัน ไปป้องกันก็ได้กินก็พอปานนั้นแหละ คนพอบ่หลายเนี่ยแต่โอ้ปีนั้นมันได้อีหลีคนน่ะปีตบิดน่ะ คนนี่สุดคันถ่ายเนาะยามแมลงน่ะ ทางพี่ก็สุด รถนี่บ่ได้เว้า
รถก็หลายเข้าไปนั่นน่ะ
รถก็หลาย ฮอดบ่เหล่าต้องให้ฮอดบ่นาทีบนะก็กอกแกล้งแกก
อืม
คุมื้อนี่มันหลายบ่เที่ยวแล้ว
แม่นบ่คนท่องเที่ยวหลายแล้ว
อยู่อันเมืองอัน ไชยบุรีก็เปิดชูตอนนั้นเนาะ
โดย
ทางพี่ก็บักกับบ้านนั่น
โดย
ทางไหนก็เปิดหลายนะคุมื้อนี่
อยู่สุรีอยู่ไสหลายเนาะ
เอาไปมามันสิได้ลิ้นเขตไปเขตมันต่อไปนะ
แต่บ่ท่องเที่ยว โอ
แต่ว่ามันบ่มาเพิ่นจะเปิดบ่กว้างมันบ่หลาย
้ โดย
คนเที่ยวบ่หลายมันลุกนิดเดียว ก็จะโลละเปิดในเมืองมาฮักเอาโลด
อ๋อ
บ่พอทุนบ่ได้จกทงใส่ได้
โอ้
แต่ว่าเพิ่นน่าจะว่าบ่เปิดแห้งอะนะเฮ็ดพอได้ฮีตเขาเจ้าว่า
โดย โดยมันก็เป็นวิธีการ
อันปีนี้ได้ยินอยู่อันจานวานเนี่ยว่าสิเอาสังแหละ
เอาหมอลำบ่
สิเอาครูบาเอาหยังไปอัน
สูตรก่อน
เทิงสูตรเทิงอันไปอัน เอาพระเอาหยังลงไปเนาะ <laughs> ไปผูกคอผูกแขนแล้ว ประกาศแล้ว
ทำพิธีก่อน
ไปบงไปทานแหละผู้โมก็ได้ มีผายผูกคอผูกแขนแล้วว่ะ
โดยโดยโดย
จันวานเนี่ยว่าปีสิมาเพิ่นว่า เขาจัดสิจัดใหญ่อยู่ว่าปีสิมานี่
โดย
จักสิแม่นพวกไรละหับนั่นเถอะ
จัดใหญ่จัดเต็ม
มีแต่กลุ่มชาวนาเขาแหละหับ ของอันนี้นี่อันกลุ่มชาวนานี่ได้ว่าญี่ปุ่นเลิกแล้วเขามอบกลุ่มชาวนาเนาะเป็นหัวหน้าเก็บเงินน้ำเงินหยังกันนะ
โดย
เปิดสงกรานต์กันแม่นเขา
เพราะมันเป็นน้องเขาแล้วเนาะ
เออเป็นน้องเขาแล้วเขามอบญี่ปุ่นแล้วมันก็มอบแล้วเนาะ
มันก็เมื่อแล้วอยู่เพียงเนาะ
เมื่อแล้วมันแล้วแล้ว พร้อมเดียวกับละผุได้ละผุเนี่ยปิดเปิดซื่อๆแต่กี้เห็นบ่ทันได้ปีชาว่าสิป้านเขตบ้านหมู่เจ้านี่มันบ่ได้มันท่วมหลาย
โดยโดยโดย
แต่ไปเฮ็ดแต่น้ำล้นไปพอชั่วคราวซื่อ
เพิ่นไปป้านอยู่ในห้วย
ๆเออในห้วยแต่กี้ว่าบ่เว้าแทกน่ะพุถ้านั่นก็ตีนอยู่ชมสะอาดพุ่นเนาะ
เพิ่นไปเฮ็ดให้อยู่ในห้วยในนาหั่นนะแต่ว่า
เออหาน เฮ็ดปิดเปิดซื่อ
เฮ็ดต่ำๆนะประตูพอดีเพียงเอวนี่แหละ
เออเออ ปานนั้น
เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดผาน้ำล้น
เออแต่กี้นะว่า
แต่ว่ายามแล้งนี่คนแถวนาแถวนั้นก็สิได้ปลูกหมากแตงหมากหมู
เออเออเออ
พอได้กินปลาเนาะ
แม่น
แต่กี้นะว่าสิเฮ็ดใหญ่นะเอายนต์มาเวินเบิ่งบ่ได้มันจากบ้านท่วมเนาะพวก
แม่น
พอซอกวางพวกบ่ได้
ท่วมบ่
เลี้ยงบ่ไหวไผก็หมดแล้วเนาะคือนี่คือในมักนั่นคะแนนบ้านชาวปลายหลังคาตอนน่ะ เห็นบ่ในบ่อนเฮือกกระทันทางลงมาโนนนี่ก็ดินจัดสรรนะฮะผู้หนึ่ง2 เฮกตาร์ผู้หนึ่ง2 เฮกตาร์
เพิ่นให้บ่
เออจัดให้พวกหน้าน้ำท่วมนะ
โดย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 
อันนั้นสิเอาดินได้ใช้ให้แต่บ้านโคกนี่มันก็ยังสิบ่เขตเฮานี่บ่พอเนาะจะครอบครัวเจ้า ก็เลยอันรัฐบาลเฮาก็บ่ได้ลุบ
ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นก็ต้องคำนวณเนาะ
เออคำนวณเบิ่งอันนี้สิประชาชนนี่สิไปกินไสเนาะอันนี้ยังว่ามันบ่หลายพันมีตอนนั้นพะโคกนะเฮาพันยังกว้างแน่ได้แล้วก็ในดินในนานี่ก็2 เฮกตาร์เพิ่นเอาให้นะเอาให้ถึงบ้านโนนน่ะพุ่นแล้วฮอดทางพุ่นแล้วจังว่าเออตัวนี้มันอหลีอลอ
อืม
น้ำนี่บ่เว้าความลึกมันนะปลาที่โตถมลำเผานี่ก็มี
โอ้ปลาคอ
ปลาหยัง
ปลาอันนั่นแหละปลาอันนี้ปลาเพิ่นปล่อยนี่
โอ้
ส่วนหลายนี่ปลาอันนี้
ปลากินเนี่ย
เออปลากินหญ้ากับปลาอันภาษาเขาเจ้าเว้านะปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์โตลำเผา
เอ้าโอเคบัดนี้บ่ได้
เขาก็ยังได้อยู่
บ่เฒ่าอยากเข้าแห้งแล้วนี่ เดี๋ยวได้กับทีมงานพวกเฮาสิได้ขอตัวเมื่อก่อนบัดนี้เนาะ
แม่น
ก็ให้พ่อเฒ่าอยู่ดีมีแฮงนั่นแหละเนาะกินข้าวหลายๆแน่เนาะ
แม่น
จังแข็งแฮงเด้อพ่อเฒ่า
จ้า
กินข้าวแบบกินแต่น้ำข้าวหลายมันก็บ่แข็งแฮงปานใดแล้ว พอได้แก้ไขพอได้หายเครียดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งสิเอาเงินให้พ่อเฒ่าอีกก่อน
พุ่นละสิไปกินอยู่เฮือนบ่หดพุ่นละ
เงินน้าบ่าวเจ้าบ่
เออแล้วได้เกือบบูดนี่แหละครับมันพอได้แล้วเนาะ
ให้พ่อเฒ่า
พอได้เกี่ยวข้าวกลางคืนนี่เกือบบูดนี่4-50พอได้เนี่ยนะ
เกิบบูด
เอาพ่อเฒ่า
เออเกือบบูดเฮาเนี่ยเออเออ เฮามักถือนะ เฮาบ่มี
เกิบบูด
อ้าว เกิบยางอะนะ
โดย โดย โดย
มีหน่อยก็เอาสักหน่อย
ซื้ออันโตบ่แพงนั่นแหละ บ่ของแท้ก็อย่ามัน
โอเค บัดนี้
เฮาไปกลางคืนคะแนนเนาะ เฮาเหยียบไปโลด
โดย โอเค พี่น้องเนาะ จังใดก็
คำบ่นั่น
สิได้ขอตัวลาไปก่อน
ปิ้งลายได้
ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าเด้อ
ยันว่า
สบายดีบ่เฒ่า
สบายดี